เห็นคนไม่ได้เลยนะ
แล้วก็บางที ใช้ตัวหนักจะไม่กินนะพี่
อ๋อ
ใช้กามาไม่เอาอะ
ต้องเล่นเบาๆเนาะสายหวานสายหวาน
เอาเนาะ
โอเค โอเค
ดูครับ
เดี๋ยวมาแล้วครับผม โอ้กระโฮ
โอ้โหไซเล็ก
กระโฮกระโฮ
ขอบคุณครับ
นี่ครับปลาจีนตัวสวยเลย <laughs> มาแล้วครับนี่ครับปลานิลแต้มแรก ตัวสวยครับตัวสวย แจมแจม โอเคครับผม สำหรับ EP นี้นะครับก็จะพา ทุกท่านเลยนะครับผมมาตกปลา เดี๋ยว หมายเนี้ยผมไม่เคยไปนะเดี๋ยวผมต้องโทรถามทางผู้ใหญ่บ้านเนาะของ บ้านผักขวางบ้านผักขวาง เดี๋ยวชื่ออ่างเดี๋ยวผมไปสอบถามอีกทีนึงว่าสรุปชื่ออ่างอะไรแน่พอดีผมเห็นนะครับเห็นพี่ๆน้าๆเขาไปตกกันเนาะเห็นทางโซเชียลต่างๆนะครับ แต่ก็เป็นอ่างที่ไม่ดังมากแต่มีปลาตัวใหญ่โตๆเยอะครับนี่ครับตอนนี้ผมกำลังไปยัง บ้านผักขวางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะนี่ให้ดูบรรยากาศสองข้างทางก่อนนี่ครับผมโอ้โห อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นหมอกหรือ PM 2.5 นะ <laughs> นี่ครับโอ้โหทุ่งนาสวยๆเลยครับผม แจมแจม นี่ครับตอนนี้เจอทางเข้าแล้วนะครับนี่ ครับมีป้ายบอกเลย ทางไปอ่างเก็บน้ำ ห้วยขุนลาดนี่ครับ หลงนะครับเมื่อกี้ผมเลย ลองไปดูครับผม ลองไปดู นี่ครับทางก็จะแคบๆหน่อยนะ นี่ครับมาถึงอ่างแล้วครับ นี่ มาถึงอ่างนี่ผมมือสวิงเลยนะ
อะไรกำลังจะใส่หลอด
นี่
นอนทั้งคืนไม่ได้
มันกินกลางวันหรือเปล่าครับ
เออกลางวันไม่กินอ่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นปลาจีนเหรอครับ
กินกระโห้พี่กระโห้ใหญ่ก็มีนะ
โอ้มีกระโห้ด้วย
นี่ครับ
นี่ครับ บรรยากาศอ่างนะ นี่ครับโอ้โห นี่ นี่แหละ หมายตกปลาเด็ดๆ นี่พี่เขาเยอะแล้วนะ
เอาเนี่ย
<laughs> เอา นี่ครับนี่ครับ
ยกมือ
มาแล้วนะ
โอ้ โห
โอ้โห โอ้โหครับ
โอ้โหกินได้ดีเลย
วนต่อด้วยนะ
โอ้โหดูต่อพี่พวกนี้
เดี๋ยวมันยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ครับโอ้ยปลากระโห้ หวานเจี๊ยบเลยครับ
มันเป็นซีนูอ่ะมัน แล้วก็มันไม่ใช่ไอ้กล่องเขียวไอ้ซองเขียวพี่มันล้างง่าย
อ๋อ ครับผม อ๋อใส่โลใส่โล เห็นคนไม่ได้เลยนะ
แล้วก็บางที ใช้ตัวหนักก็ไม่กินนะพี่
อ๋อ
ใช้กามาไม่เอาอ่ะ
ต้องเล่นเบาๆเนาะสายหวานสายหวาน
เอาเนาะ
โอเค โอเค
นี่ครับ
เดี๋ยวมาแล้วครับผม โอ้กระโห้
โอ้โหไซเล็ก
กระโห้กระโห้ โอเค แจมแจมแจมตัวแรกครับผมหมานหมานหมาน กินเบ็ดเล็กเหรอครับ
มันก็ไม่เล็กนะพี่เบอร์ใหญ่เหมือนกันนะ จริงมันกิน เมื่อคืนไม่เข้า
กลางคืนไม่เอา
มันไม่เข้าอ่ะผมมา คืนนี้ไม่เข้าสองคืนแล้วไม่เข้า เหยื่อเราไม่ได้มาลงบ่อยมั้ง
กระโห้ตัวสวย <laughs>
เหยื่อเราไม่ได้มาลงบ่อย
สุดยอดสุดยอดดี หมานหมานเยอะเด็ดเยอะเด็ด
บอมแม่งคืนแล้ว
เจ้าเดิมหรือหน้าใหม่
อะไรเนี่ย
โอ้จีนหมวยจ๋า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวปลาจีนตัวสวยเลย <laughs> มาอีกแล้วปลาจีนมาอีกแล้ว ตัวสวยตัวสวย โอเคครับนี่ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม หมายสวยจัดเลยครับนี่ ปลาขึ้นเยอะ มีปลากระโห้ด้วยนะนี่นะได้ทั้งปลาจีนปลากระโห้เลย อ่างเก็บน้ำห้วยขุนลาดนี่ครับจังหวัดอุตรดิตถ์ นี่สวยๆสวยๆติดตามรับชมครับ
แต้มแรก
ตัวสวยครับตัวสวย แจมแจม ตัวสวยเลย นี่ครับตัวแรกตัวแรก สวยสวยสวย
งาม
สวยงามงาม แต้มที่สองครับ เพียน ไอ้เพียนตัวสวย ตัวที่สอง กระโห้กระโห้ มันไม่น่าใช่นี่หรอก มันน่าจะเป็นตัว short body มากกว่าผมว่า <laughs> ป้อมป้อม กระโห้ short body
ธรรมดามันจะมี เออ ธรรมดา
ใช่เนี่ย
ใช่แล้ว
นี่ กระโห้กระโห้ครับ อ่างครับ ตัวที่สามตัวที่สาม แจ่ม
มันดังมันหวานเนี่ย หนุ่ม หนุ่ม มันนะ ผิดปากมัน มันติดปุ๊บ มันจะกินนะ ไม่รู้หนักละผมละ เนี่ยมันผิดปาก ผม เนี่ยเชือกสองยาวไม่พอเนี่ย ทำได้ขนาดหนัก มันก็หนักยังวะ หนักไปหลายคืนแล้ววะ แต่ใส่หดยากไง
นี่ครับกระโห้สวย ไซส์เล็ก
ตัวเล็กนะ
ไซส์เล็ก
ตัวเล็กแบบนะ ไป สูง ตกไซใหญ่แล้วนะ ตัวใหญ่ ไม่ต้องตกไซใหญ่แล้วนะ
ตัวใหญ่เลยแล้วมั้ง
นี่
เรื่อยๆ
มาแล้วไซใหญ่นะ
ใส่ใหญ่ขึ้นมา
มาแล้วครับ อีกตัว ปลานิลครับปลานิล
ใส่งาม
<laughs> ฮะ
งามก็ยังตรงรุ่นนั้นนะ ใส่งามแล้วนะ
อาจารย์ โอ้ยตัวสวยแล้ว
สวยแล้วนะใส่แล้วนะ
แจมแจมแจม
หมอนายของฮีโร่เลยจ้าจ้า
สวยเลย
ไอ้วันนี้ตายกูยากก็ยังได้จ้า
ใส่ขึ้นเลยผม
ดูนะ
ยังถึงไส้โลเลย ถึงไส้โลแค่เลย
ยัง
ยัง ใส่กำลังงาม ไอ้ใหญ่คนนี้ตกเลยนะทีนี้ ไอ้ใหญ่คนนี้ตกเลยนะทีนี้ ตกมากเลย
อืม
ไส้ใหญ่คนนี้ตกมากเลยทีนี้
เอาฝั่งนู้นมากินข้าวเด้อ ข้าว วิ่งเลยผมจะยกสู้เลยนะ บวกกันขาดเนี่ยเอฟ
โอ้มันกิน ปากมันกินปากมันไม่ ดีไม่ติดพวกเหงือกพวกเนี่ย
อุบปากนะ
สวย นี่ครับมาอีกหนึ่ง
เออ
นี่ครับตัวสวย ตออยู่ไหนพี่
ตักให้ขับตี ตอมันอยู่มีอยู่หน่อยนึง
กระโหว่า ให้เป็นกระโห
มาถึงที่ไว้ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวมันจะหลุดสักกล่อง โดดบึ้มเลยอ่ะ
ต้องให้ไปจุดสีแดงบอยทำไมแล้วเนี่ยจะไป
ค่อยๆให้มันเล่นเล่นมันอ่อนก่อน ให้มันอ่อนก่อน
จัน
หัวหรือนวลจันทร์ หัว เฮ้ยเข้าข้างตะลิงละเราอย่าให้มันติดตะลิงเด้อ
เป็นรูเลยตัวเนี้ย
นี่ คือนี่ละ
นึกว่ากระ
ขนาดนี้ละที่ว่าไอ้นั่นได้ไปอะ
เออทีแรกผมว่าก็
ผมว่ากระโห้ทีแรก
โอ้ สวยไหม สวยไหม ใช้สวย
เพราะมันคล้ายๆมันไอ้อย่างนี้มันให้ภาพให้อินฟราเรดจากความร้อนอะไรทุกอย่างมันเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆเลยนะ
ระวังโดดเด้อ
แล้วภาพมันดำนี่มัน
แรงโดดนี่
ลองแอบ
คือตรงเลยเนี่ย
ฟ้ามันแอบเพื่อ เนี่ยเขาจะมาปรับความจางได้นะ เออของมึงนี่เป็นโกบอยนะมึงแอปเดียวกันกับมันดิ เนี่ยมันบอก
นี่
ใส่ไว้แล้ว
รุ่นนี้ เอ ตะวันนี้
ชุดนี้เป็นโล
เอ
เอออันเทียน ดูเขาไม่รู้
ลุงเนิงได้ไปตัวหนึ่งรุ่นเดียวกันเลย
ได้เหรอวะ
เออ
นี่ถึง เออนี่ก็เลย
นี่นะสีหน้านี้เลย
นะครับภาพของมัน
ตัวหนึ่ง ตะเพียน ตะเพียน
เพียนครับโหดูตัว สวยสวย
ตะเพียน
นี่ครับบรรยากาศยามเย็นอ่างห้วยขุนลาด ปลากินเรื่อยๆนะ สวยครับ บรรยากาศแจ่มเลย พักผ่อน วิวดีมากครับ นี่ อ่างไม่กว้างนะ มีกระโห้ให้เล่นด้วย ใครสนใจมาเลยครับ นี่ มีนาๆนะ ตกปลา ทั่วอ่างครับ ตกกันหลายมุม ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาจีนนี่ครับ นะตกปลาจีน เมื่อเช้าก็มีได้ไป คนละตัวสองตัวครับผม ก่อนหน้านี้ก็ถือว่ากินดีนะ ต้องมาลองต้องมาลอง โอเคผมไปลุ้นยามเย็นครับ ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ มีฝนแล้ว เอ้ย มีลมมาลมแรงครับผม แล้วก็มี เหมือนเสียงฝนเนาะ ไม่รู้จะตกก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าตกก็ดี ปลาน่าจะกินดี วันถัดไป ตอนนี้เก็บเบ็ดครับผม ไหวลมมา เดี๋ยวถ้าฝนมาเดี๋ยวจะลำบาก <laughs> มันยังไม่ชินทางด้วย ทางกลับกลัวหลงเนี่ยนะเนี่ยผมเนี่ย <laughs> บรรยากาศดีมากเลยครับ อ่างนี้นะสุดยอดเลย เหลืออีก3คันครับเมื่อกี้มีเหมือน กระตุกกระตุกหน่อยๆรอลุ้นอีกสักหน่อยนึง เผื่อมีติดช่วงท้าย ผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะกับ หมายห้วยหินดาดนะครับ การมาครั้งแรกเนาะ ยังไม่รู้เลยว่ามุมไหนยังไง แต่ก็พอมีผลงานนะผม หมายสวยมาก ปลาเอาได้ครับผมกินดี มีกระโห้ใหญ่ๆด้วยนะ จากสอบถามพี่ๆนะครับที่ดูแลที่นี่เนาะ ก็เป็น หมายที่พี่เขา ดูแลนะครับของชุมชนเนาะของหมู่บ้าน ก็มี ค่าบริการนะครับสำหรับใครที่จะมาตกนะ ก็ เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับผมจะเอาเบอร์โทร ลงไว้ใต้คลิปเนาะแต่ในส่วนของราคาก็โทรสอบถามพี่เขานะครับ
เปลี่ยนไปสวย
โอ้โหนี่ครับนี่ดูตะเพียนดูตะเพียนนี่ครับ แหมตะเพียนตัวสวยเลยนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรพี่ชาตรีนะลงไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะ มาได้เลยมาได้เลย ปลากำลังกินเลยแหละ สนุกเลยแหละครับเวลานี้ โอ้ย โบโบปิดฉากหน่อยสิลูก สักตัว ดึงคันไหลอ่ะ <laughs> โอ้แต่คันไหลสวยนะโอ้โหดึงไหลดึงไหลเลย ชอบชอบ <laughs> ดึงจนพุ่ง แต่อ่างนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่จะเน้นตกไปทางปลาจีนเนาะ ปลาจีน ตัวสวยๆ แล้วก็ปลากระโห้นะ วันนี้ผมก็ได้กระโห้มาตัวหนึ่ง โอเคครับเก็บเบ็ดก่อนเดี๋ยวรอรับชมผลงาน ไซส์สวย
เนี่ยพอได้อยู่นะ ไม่ธรรมดานะเหงื่อแรกอ่ะ ยาย ไม่ธรรมดาเหงื่อแรก
โอเคครับผม ก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ มาตกปลา ยังอ่านห้วยหินดาดเนาะยังอะไรนะ
ห้วยขุนลาด
อ๋อห้วยขุนลาด <laughs> ห้วยขุนลาดครับผมตำบลผักขวางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็วันนี้ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหัวทุเรียนเนาะ ก็จะเป็น สูตรพร้อมตกนะครับ ก็ผสมน้ำตกได้เลยสำหรับเหยื่อนะครับนี่ก็มีผลงานปลานิลนะครับ ปลานิลตัวสวยๆก็ประมาณ2ตัว3ตัวแล้วก็ปลาตะเพียนเนาะ อันนี้ก็เป็นสำหรับ EP แรกเลย แล้วก็มีปลาพวกปลานวลจันทร์ปลากระโห้ก็มีไซส์ เกือบโล อีกตัวหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนนะครับถือว่าหมายสวยเลยนะ สำหรับอ่างนี้เนาะเดี๋ยว ผมจะมาอีกทีก็ประมาณวันที่20 21นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามรับชมสำหรับเหยื่อชุดที่2สำหรับอ่างนี้นะเดี๋ยวรอติดตามรับชมครับผมไปครับสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่องดอยเจ็ดครึ่ง Fishing นะครับ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับผม สุดยอด โอ้นินตัวสวยนะ แต่น้าบอกตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่กว่านี้